กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาแม่ๆทุกท่านนะคะมาดูแนวทางหวยธกสวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่สิบหกเดือนมิถุนากันก่อนนะคะทุกคน เนาะเก้า สาม เก้าหกสามนะคะเนาะ แล้วก็เก้าสองนะคะ ท่านไหนที่วิ่งรูดเก้านะคะเพื่อนๆหรือหกก็จะเข้าทั้งหกสามแล้วก็เก้าสองนะคะตัวเจาะนะคะก็ตรงนี้นะคะได้เป็น เก้าสามหกสามนะคะ เลขชุดสามตัวเราหลุดนะคะเรามาดูแนวทางของวันที่สิบหกนะคะเนาะทับเจ็ดนะคะเนาะเลขในตารางจะมีเลขหนึ่งนะคะเลขเจ็ดนะคะ เก้า แปด สอง ห้าแล้วก็เลขสามนะคะเนาะตัวเด่นจะอยู่ตรงกลางนะคะเด่นจะเป็นเลขแปดและเลขสองเนาะนะคะตัวเจาะเลขแปดจะมีแปดสองนะคะแปดสามเนาะ มีสองหนึ่งนะคะสองห้านะคะตัวกันอยู่ตำแหน่งนี้ เป็นเลขเก้านะคะจะมีเก้าหนึ่งนะคะเก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะทุกคนส่วนเลขที่ต้องชอบเนาะหนึ่งแปดนะคะ ห้าเจ็ดนะคะแล้วก็เก้าแปดนะคะอย่าลืมกลับหัวเลขเก้ากับเลขหกนะคะทุกคนตรงนี้นะคะจะได้เป็นหกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ดแล้วก็หกแปดเนาะท่านไหนที่จะซื้อเลขเบิ้ลนะคะจะเป็นสามสามและเจ็ดเจ็ดนะคะทุกคนเนาะอย่าลืมกันเลขพี่น้องสองศูนย์นะคะ เก้าศูนย์นะคะแล้วก็ศูนย์แปดเนาะสำหรับตัวเน้นนะคะธกสนะคะ แปดสาม สองห้านะคะเก้าหนึ่งนะคะเก้าเจ็ดเนาะแล้วก็หนึ่งแปดนะคะ สำหรับสายวิ่งรูดให้เน้นนะคะที่เลขเด่นก็คือเลขแปดและเลขสองนะคะส่วนท่านไหนที่จะเล่นตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ เนาะแค่นๆไปเลยนะคะจะเป็นเลขสี่เด้อทุกคนมาต่อกันที่ชุดสามตัวนะคะสองแปดสามนะคะสามหนึ่งแปดเนาะ นะคะสี่เก้าหนึ่งนะคะแล้วก็เจ็ด เก้าแปดนะคะสามเก้าเจ็ดเนาะ แล้วก็ชุดสุดท้ายก็คือหนึ่งสองห้านะคะทุกคนอย่าลืมกลับหัวเลขเก้ากับเลขหกนะคะ สี่หกหนึ่งนะคะเจ็ด หกแปดเนาะแล้วก็สาม หกเจ็ดนะคะอย่าลืมกันเลขพี่น้องตามหมึกสีดำได้เลยนะคะสามศูนย์แปด สี่เก้าศูนย์นะคะแล้วก็ศูนย์สองห้าเด้อทุกคนตัวเน้นนะคะจะเป็นชุดนี้นะคะสองแปดสามนะคะสามหนึ่งแปดเนาะแล้วก็สามเก้าเจ็ดนะคะสำหรับเลขทูปนะคะเพื่อนจะเป็นเลขนี้เนาะ นะคะ เลขธูปนะคะ สามเก้าแปดนะคะ เพื่อนชอบเลขธูปแคปหน้าจอแล้วนำไปจิ้มได้เลยนะคะ เนาะต้อมพารวยขอจบคลิปแนวทางหวยธกสนะคะ งวดนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอให้สามตัวแตก ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมกลับหัวเลขเก้ากับเลขหกกันด้วยเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย